คุณเคยสังเกตไหมว่า ในชีวิตมหาวิทยาลัย เราทิ้งพลาสติกไปกันกี่ชิ้น
แก้วน้ำหนึ่งใบ หลอดหนึ่งอัน ถุงหิ้วจากร้านค้า กล่องโฟมมื้อเที่ยง ทั้งหมดนี้ก็คือพลาสติก พลาสติกใช้ครั้งเดียว หรือ Single Use Plastic คือพลาสติกที่เราใช้แค่ไม่กี่นาที แต่ใช้เวลาย่อยสลายถึง 400 ปี
ในแต่ละวันมหาวิทยาลัยของเราได้ใช้พลาสติกเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหาร ร้านค้าต่างๆ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ พลาสติกไม่ได้แค่สร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม แต่จะย้อนกลับเข้าสู่ตัวเรา
การใช้กล่องโฟมกับความร้อนอาจจะปล่อยสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และไมโครพลาสติกจากการปนเปื้อนในสารอาหาร ก็เข้าสู่ร่างกายเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
การลดพลาสติกไม่ใช่แค่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แต่มันคือความรับผิดชอบของพวกเราทุกคน
เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ จากวันนี้ Say no to single
Say no to single use plastic มหาวิทยาลัยของเราต้องสะอาดขึ้น
use plastic และโลกใบนี้ก็จะดีขึ้นด้วย
และโลกใบนี้ก็จะดีขึ้นด้วย